โอเค
ค่ะก็
ยังไงครับอืม
อาการก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเกิดจากการที่ว่าทำงานแล้วก็แบบเช็ดตู้อะค่ะ
อืม
ทั้งวันเลยแล้วทีนี้
อืม
ค่ะ
กลางคืนน่ะก็เกิดอาการนอนแล้วเจ็บคอมาก
อืม อืม
นอนไม่หลับเลยค่ะ
ประมาณนานเท่าไหร่แล้ว
จานตกหมอน
นานเท่าไหร่แล้ว
อืมร่วมปีแล้วค่ะแล้วทีนี้ก็ค่อยๆหายไปแต่ทีนี้จะมีอาการแบบว่าเวลาที่เรายกของหนักอะไรอย่างเงี้ย
ร่วมปี อืม ช่วงนี้มีอาการ
ค่ะมันก็จะกลับมาทันที
เกร็งกลับมาทีโอเค
ทันทีเลย
ทันทีแล้วเป็นไงอาการทันทีนั้นเป็นยังไง
แล้ว มันก็จะหันคอได้ไม่สุดอะค่ะ
อ่ะฮะมันจะเหมือนคอแข็ง
ค่ะแล้วก็สังเกตตัวเองตรงเนี้ยมันเหมือนมีปม
เสียว เกร็งตัวขึ้นมาแล้วปวดเสียวชาไปที่แขนไหม
อะไร มันจะมาที่บ่าค่ะ
ที่บ่าตึงมาที่บ่าเนาะ
ค่ะ
ทีนี้คนไข้ก็เหมือนมีประวัติว่าเหมือนลักษณะทำงานกล้ามเนื้อเกร็งก็อาจจะเป็นลักษณะโบราณเรียกคอตกหมอนก็ได้นะเป็นเอ็นของกล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อที่มีการเกร็งตัว
อืม
นะตอนนี้ปวดอยู่ไหมเนี่ยนั่งเนี้ย
เขาก็ปวดมันขัดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ตอนนี้รู้สึกขัด
แต่ว่ามันไม่ได้มีอาการที่ว่าปวดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มาก ข้างไหนข้างซ้ายข้างขวา
ข้างนี้ค่ะ
ข้างเดียวนะ
อืม
อ่ะทีนี้เวลาที่เราตรวจคนไข้เนี่ยอ่ะก้มคอครับ ก้มคอดูว่าคางเนี่ยติดโอเค
อ๋อ
ตึงไหม
ต้องให้ชิดเหรอฮะ
ตึงค่ะ
ปกติคนไข้เนี่ยเรายังชิดเห็นไหม
แต่หนูกลับ แต่หนูกลับตึงข้างนี้นะอาจารย์
ตอนนี้เวลาก้มว่าโอเคก้มก็ตึงทางนี้ถูกไหม
อืม
ตึงตรงไหนอีก ก้มได้สุดแต่ตึง
ทำไมตึงข้างนี้
นะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะบอกให้ว่าคือไง นะ พอเงยกลับ
ไม่
หายแล้วใช่ไหมอาการตึงหายนะตอนนี้เราก็เทสในท่าเงย
อ๋อ
ต้องเทสทั้งหมด
ยืด
เงยคอเงยคอ องศาปกติจะต้องได้90ตอนนี้เป็นไงปวดไหม ตึงไหม
ไม่ค่ะรู้สึกตึงไม่ตึงตรงนี้
ตึงตรงนี้อีกแล้ว
ไม่เยอะ
โอเคถ้าจันกด
อ๋อ
นี่พอจันกดเพรสเข้าไปสะดุ้งเลย แสดงอาจจะมีปัญหาภายในกระดูกแล้ว เพราะจันกดแคกเข้าไปในกระดูก อาจจะมีปัญหาในจอยในข้อต่อของ C5 C6 อะไรประมาณนี้ นะกดสะดุ้งเลยเมื่อกี้แต่เขาเงยแล้วก็จะติดอยู่ประมาณ80องศาได้แต่ปกติก็กด หันนะหัน
เคล็ดเลยหันกลับ
เคสเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
การหันอย่าหันตัวตาม
เออ
หันกับคอหันไป โอเคหันก็ปกติเจ็บไหมตึง
ตึงตรงนี้
เราจะ over pressure ไปนิดนึงเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคอ่ะหันมาทางนี้ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
over pressure นิดนึงดันไปเสริมนิดนึงเพื่อจะดูองศาดูกระดูกข้างในเจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่รู้สึกตึงตรงนี้
มีฮะมา เมื่อกี้ท่าไหนที่เป็นอะไรลองสังเกตไว้ตอนงาแอน
อืม
เอียงคอครับ6ทิศทาง ตึงเห็นไหม
ตึงมาก
ตึงขึ้นมานี่เลย การตึงพวกนี้เป็นกล้ามเนื้อครับที่อยู่ตรงนี้
เป็นลำ
Levator
levator scapulae
Trapezius
upper trapezius เห็นไหมเนี่ยตึงนี่ครับเป็นดีดกีตาร์เลยนี่เห็นไหม เห็นไหมอ่ะถ้าคนปกติเอียงจะไม่ตึงข้างนี้ตึงไหม
ตึงค่ะ
ตึงหมดเลย แสดงว่ากล้ามเนื้อตอนนี้ที่อยู่รอบคอด้านหลังเนี่ย มีภาวะที่เกร็งตัวอยู่แล้ว แต่เราจะรู้ได้ไงเราอาจจะต้องเช็คเข้าไปในข้อต่ออีกชั้นหนึ่ง นะ โอเคตอนนี้
ยังไงคะ
อีก quadrant เดี๋ยวจะเจ็บไหม เสียวไหม
ตอนนี้แล้วค่ะเริ่มเสียว
เสียวไหม เสียวตรงไหน
ตรงเนี้ยค่ะ
เสียวตรงนี้เหรอไม่ได้เสียวข้างนี้เหรอ
ไม่
โอเค quadrant คือ quadrant เป็นท่าที่ external extension และ rotation ผสมกันตัวนี้
เจ็บตำแหน่งเดิมค่ะ
เจ็บไหม เจ็บตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
จริงๆปัญหาตอนแรกคนไข้บ่นตรงนี้
ใช่
พอตรวจไปตรวจมาเจอข้างนี้ เห็นไหม
หมายถึงว่าเป็นสองที่
อาจจะมี
โอ้
สองจุด
คือรอยโรคเดิมเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
มันจะต้องมีทั้งสองข้าง
ค่ะ
ธรรมชาติของร่างกายเวลาเจ็บข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งทำงานหนัก
อ่ะ
จะมักจะตามมาด้วย แล้วบางครั้งเดี๋ยวอาจจะรุนแรงกว่าข้างนี้ก็ได้
ใช่ใช่อาจารย์ใช่อืม
ไม่แน่นอน นะ ทีนี้อ่ะนอนหงายเดี๋ยวอาจารย์จะ test ในท่าเอากล้องมาช่วยหน่อย
ไปตากล้อง
กล้อง
ตากล้องตากล้อง
ไม่ต้องใช้หมอนนะ ตอนนี้เรามา test ในท่ามาดูนะครับการท่า อ่ะตัวนี้ โอเคปล่อยกดดันดันเตียงไป อ่ะโอเค อ่ะปล่อยคอตามสบายนะครับ การทำจัดกระดูกเนี่ยหรือการรักษา mobilize ของเราเนี่ย เวลาที่คนไข้จะเชื่อถือเราหรือไม่เนี่ยหนึ่งการตรวจ ถ้าเราตรวจได้แม่นยำตรวจหารอยโรคเขาได้เขาจะศรัทธา
นะ
แต่ถ้าเขาเจ็บอุ้ยเราหาเขาไม่เจอสักทีว่ามันเจ็บที่ไหนอธิบายไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่ศรัทธาแล้วแล้วเขาจะไม่ไว้วางใจยิ่งตอนนี้อาจารย์จะจับคอเขาอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
บางคนจะกลัวเลย ถ้าไม่มั่นใจเฮ้ยใครเป็นใครอาจารย์เป็นใครหรือหมอเป็นยังไง อันนี้จะเพราะฉะนั้นความเชื่อถือของคนไข้สำคัญ ทำให้เราแล้วเราจับเนี่ย firm การที่จับแล้ว firm มั่นคงเขารู้สึก relax แต่ไม่งั้นเขาจะเกร็งคอไว้กลัวถูกไหม นี่การ test ในท่านี้เนี่ยอาจารย์จะ test เมื่อกี้เขาเรียก active test ไปแล้ว ก็คือให้คนไข้ action เองถูกไหม ต่อไปเราจะ test เขาทุกทิศทางที่เขาเป็นเมื่อกี้นี้ จะดูว่าขณะที่เรา passive เนี่ยเขาเจ็บไหม
อ่ะ
เพราะว่าตอน active เนี่ยกล้ามเนื้อเขาทำงานโดยตรง ถูกไหมเวลา active เนี่ยกล้ามเนื้อมันจะหดตัวแล้วดึงเข้าไป แต่ตอนนี้กล้ามเนื้อเขาไม่ทำงาน อาจารย์ก็จะจับไม่ต้องปล่อยปล่อยตามสบายนะ ปล่อยตามสบายนะเนี่ยแล้วก็ปล่อย ไม่ต้องเกร็งนะ ถ้าเจ็บตรงไหนบอกนะ เดี๋ยวอาจารย์จะ flex
อื
งอเข้าไป
ม
เปรียบเทียบเขา เจ็บไหมครับ
ไม่ค่ะ
ตึงเหมือนตอนก้มตอนนั้นไหม
ยังค่ะ
สุดยัง
อันนี้เริ่มตึงค่ะ
เริ่มตึงที่ไหนคะ
ตรงเขาเรียกอะไรคะตรงเนี้ย
เอวค่ะ
อ๋อหลังด้านหลัง
สะบัก
โอเค
สะบักเหรอ
อืม
โอเค ตึงเหมือนตอนนั้น นะ ปล่อยลงไม่ต้องเกร็งนี่ตอนนี้เกร็ง ก็จะเกร็งคอ ตอนนี้เราต้องให้ firm นะ ต้องจับลองให้ดี อย่าให้คนไข้รู้สึกว่า เพราะว่าเวลาหัวเราอยู่ข้างนอกเนี่ยมันกลัวนะใช่ไหม
ใช่
มันไม่
ถ้าปล่อยเมื่อไหร่ก็หล่นอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเขาก็จะกลัว
ใช่
งั้นเราต้อง firm มั่นเขาต้องมั่นใจเรา ต่อไปอาจารย์จะให้โหลด extension อ่ะปล่อยตามสบายนะ ถ้ามีการปวดหรือมึนงงอะไรบอก ตอนเงยคอเนี่ยมันมีวิธี เวลาเราเงยคอปั๊บเนี่ย ถ้าคนไข้มีคอมีปัญหาหินปูนหรืออะไรมาก มันจะกดเส้นเลือดใหญ่ตรงสีส้มๆ ข้างๆ ที่ขึ้นไปสมอง
อ่า
คนไข้จะมีอาการหน้ามืด เขาเรียกเป็น contraindication ข้อห้ามระวังควรระวังในการจัดกระดูกเลย
อืม
คือ
เพราะว่าแสดงว่ามีการภาวะการกดเส้นเลือดใหญ่อยู่
อื
เรา
ใน
ม
อย่ายุ่ง
กรณีที่เรา
คือเวลาเราตรวจแล้ว
เงยจับเงยจับเงย
เจอเนี่ยจัด extension ในท่าเงย
อ่าฮะ
เขาเรียก provocative test ปวดไหมอันนี้จารย์ extension
อืม
เห็นไหม
ไม่ค่ะ
มีมึนงง จะวูบอะไรไหม
ไม่ค่ะ
อ่ะ อย่างนี้โอเคไม่เป็นไร แสดงไม่มีการกดเส้นเลือด แต่ถ้าคนพอเงยปั๊บอุ๊ย
นะ
หมุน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 ื
อ ม
หน้าจะมืดจะเป็นลม จะอาเจียนนั่นแหละ
นะ
อันนั้นเป็น contraindication ข้อห้าม
เรา
ในการที่จะไปยุ่งกับคอเขาเลย
อืม
เรา อย่างนี้เราแปลว่าเรานวดไม่ได้ใช่ไหมเพราะลูกค้าหนูเป็นอย่างนั้น
ต้องระวังเลย
อุ๊ยเราต้องเช็ค
เลย
เรานวดต้องเช็คครับ
นะ
นี่ไงก็
อย่าไปจัดกระดูกเขา
เป็นเลยเหรอคะ
อย่าไปยุ่งกระดูกเขา
หนูดูที่เทปอาจารย์อะ
นวดกล้ามเนื้อได้
แล้วหนูก็ลองเช็คอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยแล้วหนูก็เจอแบบนั้นเลยเนี่ย
ระวัง
แล้วทีนี้หนูก็เลย
แสดงเขามีภาวะการกดเส้นเลือดอยู่
แต่ว่าแต่ทีนี้ว่า ถ้าหนูไม่นวดก็ไม่ได้ใช่ไหม
เราก็นวดกล้ามเนื้อไปไง
ทีนี้
แต่ถ้าเรายุ่งกระดูกไม่เป็นไร
หนูก็นวด
อันนี้เป็นข้อห้ามในการที่เราจะไปจัดกระดูกเขา
ไม่แต่ทีนี้เวลาหนูนวดให้เขาเนี่ยมันต้องนวดหนักเนี่ยมันอันตรายไหม
เข้าใจป่ะ ก็ไม่ถึงอะไร ถ้าเรานวดกล้ามเนื้อไม่เป็นไร
เออ
มันไม่ถึงกระดูก
อือฮึโอเค
แต่ถึงบอกว่าที่ไปเรียนกันไปจัดกระดูกอยู่ดีๆก็หัวกันโดยที่ไม่ได้ test เนี่ย
ไหน
มันอันตราย
หนูก็แค่นวดรีแลกซ์ธรรมดา
เกิดเขาเจอเขามีภาวะตรงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่
เขาเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลากระดกขึ้นมานะอาจารย์นะเขาหน้ามืดทันที
คุณค่าเขาเลยนะ
หนูต้องประคองตลอดอ่ะ
มัน นั่นแหละ มันมีภาวะการกดเส้นเลือดใหญ่ตัวนั้น
อือฮึ
อืม
เป็น vertebral artery
อืม
เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่วิ่งขึ้นไปเลี้ยงสมอง ถ้าเราไปทำผิดพลาดเมื่อไหร่นะ เส้นเลือดตรงนั้นฉีกขาด หรือมันไปถูกทับมากขึ้นนะ คนไข้ตาย
อื
นะฮะเสร็จเลยนะน่ากลัวเลย
อืม
ดีนะรู้ก่อน
อันนี้ไม่เป็นไรนี่เราเงยเข้าปกติ
ฮะ
ดีนะรู้
นะแต่นี้อาจารย์ก็จะ
รู้ก่อน
แต่ไม่แต่ว่าก็นวดแล้วก็นวดได้แค่ว่านวด relax ให้เขาได้แค่
ทำการ rotation passive rotation คือหมุน
อืม
นั้นไงเพราะพี่ไม่เคยดัดไม่เคยอะไร
ไม่ต้องเกร็งนะปล่อยตามสบ
ออม
ทั้งสิ้น
าย
อย่างนี้ให้แกนะ
ไม่เคยทำไม่เคยทำ
เมื่อกี้ที่อาจารย์เห็นเกร็งเนี่ยตรงนี้เขาเกร็งตัว
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คลายแล้วเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมเจ็บไหมอาจารย์แล้วก็ขยับไปถึงคนปกติจะ rotation ได้90องศาเจ็บไหม นี่เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ระวังนะอย่ายาวออกมานะ
ไม่เจ็บ เห็นไหม ก็ไม่เป็นไรคือแสดงว่าจอยเขาไปได้ตามปกติ
ไส้ติดออกมาด้วย
ถ้าไปได้แค่นี้แสดงว่าอาจจะมีการติดของข้อแล้ว นะ
หมุนหมุนเวลาไส้หลุดติด
ไม่เป็นไรนะปล่อยอันนี้ก็90ขนานกับ
ท้องกับคอออกมาด้วย
บ่านะเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะ
รู้สึกตึงเล็กน้อย
ตึงเล็กน้อยโอเคตอนนี้
อืม
lateral rotation lateral นะเอียงคอ นะอาจารย์จะจับเอียง ตึงไหม
ตึงค่ะที่
เห็นไหมนี่ตึง
เส้นคอ
นะกล้ามเนื้อขึ้นเลย
<laughs>
อันนี้คือกล้ามเนื้อขึ้น
โป่งเลยใช่
นะ เห็นไหม
ไม่รู้สึกตึงค่ะ
ตึงนะตึงแต่ไม่เจ็บมากนะโอเค
ไม่เจ็บ
ไม่ต้องเกร็งค่ะปล่อยตามสบาย เห็นไหม อันนี้เอียงข้างนี้ดู ตึงไหม
ตึงค่ะ
เจ็บมากไหม
ไม่มาก
ไม่มาก
ทำไมเราในเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วทำไมเราต้องเอาดึงคอให้พ้นจากเตียง
เพราะมันจะอิสระไม่งั้นมันจะติดตรงนี้
อืมแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เตียงช่วยในการ movement นะ
มันจะ ปล่อยตามสบายฮะ
ถ้าเรา move คอเขาอ่ะคือ
ทำไมไม่ต้องฮะ
ถ้าเรามีเตียงประคองอยู่แล้วเราจับเขาบิดซ้ายบิดขวา
ไม่ได้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ตัวนี้จะไปได้อิสระแล้วเราจะ feeling เราต้องการ
อืม
feel
โอเค
การที่เรามือสัมผัสเขาเนี่ยเวลาที่ move ไปเนี่ยเราต้อง feel ว่าตอนนี้เราเข้าไปหน้าบ้านกลางบ้านหลังบ้าน
อืม
เจออะไร
แต่เราต้องคอยบอกเขาตลอดเวลาเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย
แน่นอนแน่นอนแต่ถ้าเขามั่นใจแล้วมันจะ relax
หมายความว่าเออธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยคือจะเกร็งคอเนาะจะเกร็งคอไว้ตลอด
ก็คือแรกๆอาจจะนั่นอยู่ถูกต้อง ก็คือเราต้องทำให้เขามั่นใจไงเราต้อง support ให้เขา firm
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยเขาพักได้อย่างสบายโดยไม่ เฮ้ยเดี๋ยววางมือเดี๋ยวหลุดมือเดี๋ยวหมอจับมือผิดก็จับไปมาคนไข้ก็ไม่ไว้วางใจแล้ว
อืม
ก็เกิดการเกร็งตามธรรมชาติเพราะกลัวที่จะตก กลัวที่หัวจะตกลงไปแน่นอน เห็นไหมเรา support เขารู้สึกว่าเขาก็จะรู้สึกว่าปล่อยคลาย relax นั้นการจัดกระดูกเนี่ยคนไข้จะต้องอยู่ในสภาวะที่ กล้ามเนื้อคลายตัว relax
คลายตัว
นะ ต้องผ่อนคลายให้เขาเราต้อง ให้เขาเข้าใจแล้วก็บางทีคุยกันอะไรกันให้เพลินให้รู้สึก relax ขึ้นมา ถ้าไปทำในท่าเกร็งเมื่อไหร่จะบาดเจ็บเมื่อนั้น กล้ามเนื้อมันกำลังเกร็งอยู่เราดันไปดัดเขาไปยืดเขากล้ามเนื้อมันจะสู้ทันที
อืม
ใช่ไหม ตอนนี้ก็โอเคจากการที่เราหมุนก็มีความตึงตัวของกล้ามเนื้อ เวลาเรายืดไปเห็นไหมไปด้านข้างก็จะตึง แต่ทีนี้เราจะตรวจหาในระดับจอยข้อต่อ นะเราก็ต้องกดไปที่เดี๋ยวนอนคว่ำ เอาหมอนรองอก อาจารย์จะเช็คดูว่าตอนนี้เรารู้ ขั้นตอนการตรวจเอาหน้าผากอยู่ตรงนี้ ก้มไปโอเคนะ
อืม
หายใจออกนะ หายใจออกนะ นี่นะ ตรงนี้เวลาที่เราดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องคำ palpation คำลายกล้ามเนื้อตรงนี้เป็น upper trapezius คำเปรียบเทียบกันมีการตึงตัวไหม อันนี้เขามีอยู่เนี่ยเป็นลูกอยู่ อาจจะลองกดดูเจ็บไหม เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บมากเจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บ
ยังไงเป็นลูกอยู่แล้วเป็น palpation เพื่อดูกล้ามเนื้อมีการเกร็งอยู่ไหม นะ infra เป็นไง เห็นไหมเราต้องคำ palpation เจ็บไหม
เจ็บ
เห็นไหมเจ็บแหละ palpation มีหมดแหละใน infraspinatus เนี่ยเจ็บมากเลย
เจ็บข้างนี้มากกว่า
แต่เลยมากกว่าด้วยนี่
อืม
เห็นไหมคึงเวลาคึงก็จะมี
ข้างนี้ไม่เจ็บ
คำแนวกระดูก
อืม
นะ spine ตรงกันไหม มาจับไอ้ spinous process เรียงกันมา
อ่ะ
บางคนบิดโค้ง
ฮะฮะฮะ
อืม
ใช่ไหมเราก็ต้องคำดู
ฮะ
ถ้าบิดโค้งในกรณีถ้าบิดโค้ง
มันบิดโค้งกระดูกคดเวลาเรานวดต้องระวัง
อืม
แล้วเขาเป็นโรคในกระดูกอยู่แล้ว
อื
หนูมีคนหนึ่งที่หนู
เรา
ม
เจอตรงข้อระหว่างเหนือยกทรงขึ้นไป
ก็ต้องดู บางคนมันเกิดจากการปวดหลังเนื่องจากกระดูกคด
อืมใช่หนูมีอยู่คนหนึ่งที่ตรงช่วงนี้ปุ๊บเนี่ยนะที่แบบทีแรกหนูเข้าใจว่าห้ามกดใช่ไหมกระดูกพวกตรงนี้ใช่ไหม
เพราะกล้ามเนื้อมันจะ immobilize จ้า กระดูกเนี่ยปกติทั่วไปห้ามกดแต่เวลาเราเรียนจัดกระดูกต้องกด
อือฮึ เออ
<laughs> เข้าใจป่ะ
แต่พอหนูมาเจอคนนี้เขาบอกว่าเขาต้องการให้หนูกดเพราะว่าเขาสบาย
นั่นแหละเขาต้องการให้เรา
แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่า
นวดไปที่กระดูกเขา
อะไรที่มันถูกไง
นี่ไงที่เราจะเรียนต่อไปเนี่ยนะทีนี้เราก็ดู
อืม
การคำก็ดูหมดดู belly ดูแนวโค้งของคอ นะเราก็คำดู เนี่ยเวลาคำดูก็ feeling ดูว่ามันมีเม็ดมีก้อนเจ็บไหมเนี่ย นะเจ็บไหม นะเราดูความนุ่มตัวถ้าคนเป็นมากจะแข็งตัวขึ้นมา
ตรงเนี้ยจะมีเหมือนกับลูกหนูขึ้นมาก้อนหนึ่งเป็นขนาดอย่างเงี้ยนั่นอันนั้นคือเป็นเอ็นหรือเป็น
นั่นแหละก็แสดง เป็นกล้ามเนื้อที่
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
ที่โป่งพองถาวร
ใช่กล้ามเนื้อที่มัน
เขาไม่ได้เรียก
ด้วย
เกร็ง
ต่อมน้ำเหลืองโตเหรออาจารย์
จานแล้วเราจะเอาออกได้ยังไงคะ
ไม่ต่อมน้ำเหลืองอยู่ข้าง
ทำให้มันหาย
กองเหลืองอยู่
มันถาวรเลยนะอาจารย์เขาเป็นหนูมี
แสดงว่ามันยึดตัวมานานแล้วมันกล้าม
อ่าฮะหนูนวดคนเนี้ยนะมา4 ปีแล้ว
ต่อมน้ำเหลือง
แล้วหนูนวดเท่าไหร่ก็ไม่ยุบ
ต่อมน้ำเหลืองมันจะอยู่ด้านนี้ด้านหน้าด้านข้างๆนี้แต่ตอนนี้เป็นแนวกล้ามเนื้อไม่มีต่อมน้ำเหลือง
เออ
อ๋อ
นะ
เรานวดบนลูกนั้นได้ไหม
ได้ เราก็ต้องไปให้เขาบางทีก็ต้องเช็คดูว่ามันเป็นโตขึ้นเรื่อยไหมเป็นเนื้องอกไหมเป็น
ไม่ 4 ปีเนี่ยหนูนวดเขาเนี่ยเขาอยู่ในระดับที่ว่า
นุ่มตัวลงไหม
ไม่
ทีนี้เราจะตรวจเข้าไปในกระดูกแล้วนะเวลาอยู่ท่านี้กล้ามเนื้อจะรีแลกซ์ นะไม่เหมือนท่าที่เราไปนั่งนวดอะไรกล้ามเนื้อมันจะเกร็ง
อ่า
ท่านี้เราจะก็จะกด อันนี้คำนะแต่นี่ลองคำก่อน เนี่ยพอจบ บุ๋มล่องกึ่งกลางเนี่ย ปมแรกเนี่ยปมแรกคือ C2 ที่เราจับสัมผัสได้ Spinous process ของ C2 ข้อที่2ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกอันนึง นั่นน่ะตรงนั้นนี้เราจะต้องคำทุกอันเลย C2 ขยับมา C3 C4 C5 C6 และ C7 ตรงนี้
กระดูกคอนี่มีเจ็ด
7 ข้อค่ะนี่ตรงนี้
ข้อ
C7 ตรงนี้เป็น T1
C หมายถึงอะไรอาจารย์
cervical
cervical
C1 อยู่ที่ตรงนี้เลย
ชิ้นที่ 1 แต่นี่ C2
cervical
อ๋อหนึ่งอยู่
เพราะว่า C1 มันหลบไปดูซีไปดูกระดูก
โอเค
เห็นแล้วค่ะเห็น
เห็นไหมมันหลบเข้าไปข้างใน
อ่าฮะฮะ
อืมเรา
เราคำไม่ได้
ก็สตาร์ทที่ C2
คือถ้าปุ่มนี้ก็คือมีแค่เจ็ด
C2
T
อัน
ไม่ปุ่มนั่นคือ T แล้ว
ตรงเนี้ย 7 อันแต่ไล่ไปตรงนี้ก็
เจ็ดอัน
T พอ
ถ้า
อ่าฮะ
ต่อไปก็ T1 T2 T ก็
บน
thoracic มี 12
thoracic
โทไอ้ปุ่มที่โอโทเอย
12 L lumbar คือ 5 ก็
lumbar ห้าแล้วอีตรงนี้หนึ่ง
เซอันนั้น sacrum มันเป็นแท่งกัน
อ่า
ต้องไปดูจากโครงสร้าง
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นตรงปุ่มที่โปนที่สุดใหญ่สุดนี่เป็น T แล้ว
ทีนี้ อาจารย์ก็จะ test เข้าไปในแต่ละจอยในท่าเขาเรียก PA P A P ว่า posterior A คือ anterior คือกดจากด้านหลังไปหน้า นะกดจากด้านหลังไปหน้า จะ test ดูว่าแต่ละจอยเนี่ยมีปัญหาไหม
ค่ะ
แต่เรารู้ว่าตอนนี้กล้ามเนื้อมีปัญหาแหละ แต่เราอยากจะ test ดูบางคนเนี่ยนวดกล้ามเนื้อแล้วก็ยังไม่หาย อาจารย์จะกดเข้าไปซ้อนนิ้วก็ได้ กด feeling จากเกรดค่อยๆไปหน้าบ้าน นะเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
กลางบ้าน
เริ่มเจ็บแล้ว
เริ่มเจ็บเห็นไหม เจ็บเท่าไหร่
สองค่ะ
อาจารย์ลงไปอีกนะ
อ๋อหนูเข้าใจละ
สาม
อีกไหมเท่าไหร่
สี่
4เห็นไหมไปยังไม่ถึงท้ายบ้านเลย4แล้ว แสดงว่าที่เจ็บเนี่ยเพราะว่าเอ็นที่ยึดรอบข้อของเขาเนี่ยเริ่มมีปัญหา เขาเจ็บภายในด้วยเป็นในจอยด้วยไม่ใช่เกิน muscle อย่างเดียวอย่างกล้ามเนื้ออย่างเดียวที่เรานวดกัน
อืม
เข้าใจไหมเพราะบางครั้งเรานวดเราก็ไม่แก้ไม่ได้
อืม
อาจารย์เราต้องมีวิชาการรักษาเข้าไปในจอย อันนี้พอรู้ C2 มีปัญหาแล้วเก็บไว้ก่อน ขยับไปที่ C3 นะ C3 เราจะ test ใหม่อีกที C2 นิดเดียว
เจ็บค่ะ
เจ็บแล้วโอ้ ไปเปิดประตูบ้านไปนิดเดียวแล้วเจ็บแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่
คือเรากดไป C2 C3 C4
สองค่ะ
2 ก็
สาม
แล้วก็กดไปทุก
เช็คทุกจอย
เช็คทุกจอย
สี่
4โอ้นี่กลางบ้านก็4เห็นไหม severity พอสมควรความรุนแรงระดับปานกลางแล้วนะ ถ้าคนบางทีแตะไปเกรด1เจ็บนี่แสดงว่า ซีเวียมากรุนแรงมาก
อืม
นี่เขามีอยู่ทุกจอยเลยเห็นไหมที่เขาบ่นว่ามีอาการอยู่เนี่ย มันเป็นปัญหาไม่ใช่ว่ากล้ามเนื้ออย่างเดียวไงเราก็นวดกันไปเถอะ มันก็ไม่หายสักทีเพราะไม่ได้แก้เข้าไปข้างใน
ค่ะ
เห็นไหมอาจารย์จะถามว่ากระดูกกดได้ไหมได้
อืม
แต่ต้องไปแบบนุ่มนวลไปแบบค่อยๆเข้าไปเข้าไปไม่พรวดลงไป
อืม อืม
อ่า
ตรงนี้ต่างหากใช่ไหม C2 C3 มีแล้วนะ2 3 4ดู4 เจ็บยัง
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วว้าว เท่าไหร่
มันรู้สึกเหมือนตึงๆนะ
ตึงๆแล้วเห็นไหม นี่กล้ามเนื้อ relax นะไม่ได้เกี่ยวกล้ามเนื้อเลยอาจารย์กดเข้าไปที่จอยที่กระดูกเขาเลย อันนี้ล่ะ
สอง
resistant มากมากเลย
สาม
สาโอ้โห นะ ถ้าเรากดไปเนี่ยเราจะรู้อย่างที่อาจารย์บอกว่าต้อง feel resistance กับ pain pain ได้จากถามเขา resistance จาก feeling เรา แล้วให้สัมพันธ์กันว่าอยู่ตรงไหน
โอเค
หน้าบ้านหลังบ้านหลังบ้านอันนี้เป็นการตรวจประเมินให้รู้ๆแต่เมื่อเรารู้ว่าอุ๊ยเข้าไปไม่ถึงกลางบ้านก็เจ็บมากแล้วเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเข้าไปถึงท้ายบ้านนะ
อืม อืม
เพราะเขาจะรุนแรงไม่ได้บางทีการตรวจเราเนี่ยถ้าเราตรวจย้ำๆมากๆก็จะทำให้ระบมได้
ค่ะ
นะเหมือนไปซ้ำเขาเหมือนกัน เราก็ต้องตรวจแล้วรู้ผ่าน ประมาณ 4-5 เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บแหละโอ้นิดเดียว เท่าไหร่
หนึ่งค่ะสอง
เท่าไหร่
สาม
ท้ายบ้านอันนี้ค่อยชั่วหน่อยโอเคก็เจ็บหมดทุกหมด อันนี้ 4 5นี่แหละ
สาม
เจ็บแล้ว 3แล้วโอ้นิดเดียว7เจ็บเป็นไหม
ไม่ค่ะ
เจ็บไม่เป็นเห็นไหม
อืม
เขาจะมีเลือกข้อที่เป็น เพราะฉะนั้นตั้งแต่ C2 C3 C4 C5 C6 เป็นทุกจอยเลย
อืม
เห็นไหม แล้วมันไม่ได้มีจอยนี้อย่างเดียวเขาเรียก facet joint ถ้ามาดูตรงนี้เมื่อกี้อาจารย์กดเข้าไปที่ C1 เนี่ยอาจารย์กดไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันสอดเข้าไปลึกอาจารย์จะไม่กดหรอกนะ อาจารย์กด C2 กดเข้าไปในแนวนี้มันก็เกิดการขยับของข้อ แต่บางคนเมื่อกี้กดเข้าไประดับกึ่งกลางก็เจ็บไปแล้ว2 3 4 5 6 7ทุกจอดเจ็บหมดเลย เจ็บคืออะไรพวกนี้มันจะมีเอ็นยึด เวลาที่เราไปขยับข้อเนี่ยมันจะไปยืดเส้นเอ็นข้างใน ligament ที่ยึดอยู่ข้างในแสดงว่ามี ligament เขาอักเสบอยู่ นะครับมีการอักเสบภายในข้ออยู่ เห็นไหมไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะ ไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างนอกนะ2อีกจอยหนึ่งที่เราอาจารย์จะต้องทำก็คือเขาเรียก facet joint นี่ ตัวนี้จะต้องกดไปข้างๆแล้วกดดันเข้าไปตรงนี้นี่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 
งัดเข้าไป
กดไปข้างๆแล้วก็แหวกกล้ามเนื้อตรงนี้มันมีกล้ามเนื้อนะ
กดออกข้าง
มีกล้ามเนื้อเราต้องแหวกกล้ามเนื้อแล้วก็
นะ
feeling ไปเดี๋ยวพวกเราต้อง practice
อือฮึ
กดลงไป การกดก็ต้องใช้เหล็กหลักนี้ตลอดอย่าไปพรวดพลาดไม่ได้
อือฮึ
ต้องเริ่มเกรด1เกรด2เข้าไปหรือขยับเข้าไปหน้าบ้านกลางบ้านอย่าพรวดไปเพราะเดี๋ยวคนเพื่อนเจ็บ ระบมได้จากการฝึกเราเหมือนกัน นะเราต้องกดเข้าไปนี่กดยังไง อาจารย์ก็จะเข้าเราดูจินตนาการนะอาจารย์จะเข้าไปตรงนี้ ขยับเข้าไปตรงนี้ข้อพอจับข้อตรงนี้ได้แล้วก็ลากมา ลากมาขนานมาฟืบจับตรงนี้
ลูดหรือว่ากด
ลูดเนี่ยลูดเราลูดก่อนเราลูดเพื่อให้รักษาแนว
ลูด ลูด อืม
เข้าใจป่ะเหมือน C2 ลูดเพื่อรักษาแนวเพราะมันเป็นกระดูกเดียวกัน
อืม
พอ C3 ลูดมาลูดมาแล้วพอเจอบุ๋มตรงนี้เรากดตรงนี้ C4 บุ๋มกดตรงนี้กดตรงนี้จะได้จอยตรงนี้ facet joint
อืม
เพื่อบางทีส่วนใหญ่แล้วปัญหาอยู่ตรงนี้เยอะมาก
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ อันนี้เป็นโมเดลที่ดีอ่ะตัดมั่งแล้วก็ต่อ